บ่ได้วะ สิมาอีกแล้ว สิมาแล้วสิมาแล้ว
ฮะ
สิมาแล้วสิมาแล้ว
เออมันเกิดแล้ว
หมดละ
เอากำลังสิขึ้น บ่ อุตส่าห์ว่ามันหลุดแก่นี่ไปแล้วมันกำลังสิขึ้น
มันเหมือน
แม่นบ่
มันขึ้นมันเป็นก็ยังร่องดินนี่ไหม นี่มันไหลลงนี่เลย
โอ้มันไหลอย่างนี้เราดิ
โอ้มันลมเนาะ
ว่ากันเกียร์ธรรมดา
ว่า
ตัวเกียร์ออโต้กันนะ
แม่น
โอ้ยว่าอยู่ฟังเสียงนี่
ลมอีดีครับลม
เอ้า อย่างนี้กัน
อีดี
เอา โลกเบียบหลด
ไม่นะเสียงนะ
บ่ไหมเลิก
อันนี้ก็โฟกันดินี่
บ่
อันนี้มันขำทองบ่ช่วงนี้พี่คิม
น่าจะค่ำอยู่น่าจะค่ำเพราะมันลึก
ทำจังเลยกับทำ
ท่านนั้นคือสิส่งมา
แหมหนึ่งขั้นสองขั้น สามขั้นพุ่นพี่น้องเอ้ยสามขั้นเลยต่อดากกันปันมดแดง
มันไหนจะมาอีกไหม
ว่ากันรถเขียวกูอยู่นี่มันไม่ได้เป็นปัญหา
โอ้ยรถเขียวครับมันได้ขุดแล้วก็เอามันขึ้นยากกัน
เริ่มรถติดบ่น้อง
รถไฟติดครับรถดับไป
โอเคเข้าใจ
รถไฟติดครับ
เข้าใจเสีย ไอ้แสบ
เอกเอกพี่เอกหน่อยนึง
อ๋อ
เออ ไปจ้อไปครับรถตัว
ใส่เลย ใส่โล่เลย
เอาขวาใส่ล่ะ
นี่มันกอบ่
นี่มันขวา
ใส่มั้งเริ่ม นี่เดี๋ยวแม่นี่ยังเราได้ป่ะนี่ มีแต่โฟ
ของที่ได้หูเนี่ย
เพื่อนบอกว่าให้สีดให้แล้วให้แล้ว สีดได้ห้องนึงหรือทีนี้มัน เจ้าที่เจ้าทางก็ให้ออกครับ เอาไปแล้ว
เริ่ม เนี่ย
โฟโล่ใส่ยังไงโฟโล่
อันถ้าใส่อา ใส่เอ็นแล้วก็กด
โฟโล่
เออ อันนี้ อันนั้นวิ่นกับใส่อาแล้วก็กดทั้งพุ่นเออ
ซีโร่เนาะ
เออเขาก็ใส่ซีโร่แหละ
ที่ยังบ่ขึ้นบ่ขึ้นแล้ว
อยู่แล้ว มันต้องใส่เกียร์ซะก่อน
ไปไปไป ไปไปไป ไปเบรกเฮ็ดหยังระบาดนี่น่ะ
อ้าว
โอ้ลมมองหันบ่ ข้าอยู่ เอาลูกพี่เจ้าไปยังคุณน่ะ
อะไรมาเลย
มันอะไรบ่บ่
เอาไปต้นเอาอันตัว โอ้ยไป ว่าจริงๆก็
บ่มันไปได้ด้วยเนี่ย
ถ้าจะไปได้ก็คุณเขาป้านั่นไปเลยเขาป้าไปป้าก็ได้
โอ้นี่บ่
มันสิล้มนี่แล้วนี่
ได้อยู่ครับ ได้อยู่ได้อยู่
บ่ ได้อยู่บ่
ของนาเสี่ยงแล้วบัดนี้สิขึ้นบ่ล่ะ พูดอีกขั้นหนึ่ง
แขกกระจ้างมันพอเด้อ
<laughs> โอ้ยเป็นหัวตะขั้นพูดบัดนี้อันมันพ่อจูวัดจูเวียงนี่นี่
ท่านคุณแม่ผัดลอยไปง่ายๆได้ป่ะเนี่ย
เพ่เพ่ ตรงไปเลยบ่ต้องหาหรอกส้นไปรถเดี๋ยวเขาสิสอนมาหรอก อย่าไปสร้างมันเดี๋ยวเขาสิสอนมาหรอก
โอ้เจ้าของหน้าแน่นอนอีหลีครับพี่น้อง เจ้าของหน้าบอกส้นไปเลยพี่น้อง
ถอยถอยก่อนพี่ถอยก่อน ถอยเอกถอยเอก
มันลงล็อกนั่นละ
พ่อข้าเดี๋ยวถอยไปทักล้มมาบ้าน มากระโปรงมัน ต้องเรียน
บอสมันต้องได้ถอยเงาอีกเหรอ
ผมรถไถบ่บัดนี้
นี่เบิ่งดูพี่น้อง เบิ่งดูเจ้าของหน้าเพิ่นว่าเหยียบไปเลยเพิ่นว่าโอ้แน่นอนนี่เจ้าของหน้าเพิ่นก็ได้สุดยอดครับ
บ่รถไถหรอก
อ่ะที่ตรงนู้นกันนี่ละ
บ่เกินลูกพี่บ่เกินหักบ่เกินหรอก
ว่าผมช่วยเปียวรถไถ
ไป
ผมรถไถอีหลี
พอดีรถไถเอามาเกียนให้ค่อยน้ำ
หลานบ่น่าเอิ้นลุงบ่เลยติ <laughs> โอ้บางหนุ่มพี่น้องมันลมโฟวิวทั้งคู่พี่น้องเอ้ย
ขี่รถแปวรถไถอยู่ยังนั่นนะ
โอ้สิได้มาน้ำเหล้าอีหลีแล้วบ่เนี่ย สิได้ถอยลงน้ำเหล้าอีหลีแล้วบ่เนี่ย
ลูกพี่
นี่มาน้ำคลองเล่านี่
ได้ยินว่าเจ้าถอยเงาเลย
ที่แรกผมว่ามันสิมาบ่ได้เนาะมันพากันย่านมองนี่แล้วบ่ได้ <laughs> แต่โจนี่แล้ว
มาคว้างอยู่แล้วครับเดี๋ยวโจสิใส่เทคนิค
พี่โจมีเทคนิคครับพี่โจ
ถอยเงาเลยไปตั้งบุญเลยเจ้า ได้แท้
ไปแล้วครับพี่น้องรอดไปแล้วหนึ่ง เหลือสองพี่น้อง นี่ เหลือผู้ใหญ่บ้าน คันที่สองสิรอดบ่พี่น้องเบิ่งนะ คันที่สองสิรอดบ่
หมดขับรถตรงขับรถตรงลงไปขับรถตรง รถไปจ้าไปฉีดยา
โอ้จะมาบำรุงหรือมาทำลายของเพิ่นเนาะบัดเนาะ <laughs> อะไร โอ้ เปิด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  โอ้ย
ว่าลูกพี่ป้าว่าคนคุณแล้ว
แล้วถอยย่าลงไปว่าอะไรเลยบ่เฮ้ยย่าลงไปแล้วไปย่าลงไปเลยพูดเอาออกจากป้าอ้อยเพิ่นเอามันบ่ออกบ่ แม่
ขามีมันสามรถเกิดต่อไม่เลย
เอา
บอกแล้วไปเกี่ยมมันสิส่งมาดีได้ไหม
เอาไปแล้ว
มา คันที่สองพี่น้องคันที่สองเด้อ คันที่สอง รอดไปแล้วคันที่สองครับไปแล้วคันที่สอง รอดแล้วพี่น้องโอ้ย เจ้าของไร่เบิ่นพี่น้องเอ้ยเบิ่งดูเสียใหญ่เบิ่น
ขาไว้
มาฉีดยาให้เบิ่นพี่น้องโอ้ยแต่ว่าเหมือน <laughs> คือจัง มายองอ้อยเบิ่นนี่ล่ะ โอ้ยพี่น้องเบิ่งเนาะ คลองหนึ่ง เหลือคันที่สามพี่น้องคันที่สาม เฮ้ยคันที่สามเพิ่นมึงดู อีพ่อไข่สิมาได้บ่ล่ะ มาลายที่สาม เปิดไฟมาอย่างนี้พี่น้องเพิ่นน่ะ โอ้ย เอา เต็มที่เลยแล่นลี่ โอ้ สมาสิติดตะเว้นเถอะเนาะบัดเนาะ <laughs> มาสิติดแล้ว โอ้เร็ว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  มามามาพอกัน
เดี๋ยวอยู่เดี๋ยวอยู่
มีแนวหนุนบ่
มาอยู่เป็นห่วงอยู่รถคันนี้มันบ่มีโซ่ของเขา
มาหมางหน้าเพิ่นยังมายิ้มหน้าละลึกใส่กัน
ไปแล้วครับ ยี่ดาน้อย เป็นรถไถลาก แล้วมา